เฮ้ยใครอยากจะบินไปพร้อมกับ Crocodile Airlines บ้าง เชิญเลยจ้ะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน ก่อนที่จะ boarding ขอทราบชื่อหน่อยครับ
ชื่อของฉันก็คือเอสเปรสโซน่าฉันคือเลโมนาดาค่ะ
เชิญเลยครับ
โอ้เกิดอะไรขึ้น ฮะหมายความว่าไงอ่ะอ๋อไม่ฉันจะเป็นแม่คนแล้วเหรอ ช่วยหน่อยนะคะ ขอดูหน่อย เย้ฉันเองก็จะเป็นแม่คนเหมือนกันล่ะ ฉันดีใจมากๆเลยจ้า
เออชื่ออะไรครับ
เบลลาลิน่า คาปูชิน่าค่ะ ฮะเกิดอะไรขึ้นคะเนี่ยอ๋อสวยแล้ว
เฮ้ยน่ากลัวจุงเบย
ไม่นะฉันเองก็อยากจะมีลูกอะถ้าอย่างนั้นก็ยังไงก็คอมเมนต์ด้วยนะจ๊ะ ฮะว้าวดีจังเลยอะ อ้าวไม่เห็นจะมีอะไรเกิดขึ้นเลยโอ้อย่าร้องไห้เลยนี่จ้าเดี๋ยวลาลิลูช่วยเอง ทาสีเลยดีไหมตกแต่งให้สวยงาม อ๋อได้แล้วได้แล้ว <laughs> นี่เธอดูดีมากเลยว้าวดูดีจัง เฮ้ยสาวๆได้เวลาไปแล้วเร็วเฮ้ยไปช้อปปิ้งกันดีกว่านะฮะเดี๋ยวที่เฟนี่นาไปเราเข้า
หืม
เอ้าจะหยุดทำไมอะเราเข้า อุ้ยของเยอะจังเลยนะเนี่ยเฮ้ยตรงนี้ก็มีอ่ะ
หืม
โอ้เจ้านี่ราคาดีเออต้องซื้ออะไรเฮ้ยฉันต้องเอาอันนี้ด้วยอ่ะเฮ้ยต้องเอาอันนี้ด้วยนะคุณมีรถเข็นหรือเปล่าคะเดี๋ยวเช็คให้นะคะลาลิลูช่วยหน่อยสิจ๊ะโอ้น่ารักจริงๆเลยอ่ะใช่แล้วดีเลย เอาเจ้าหลอดมาแล้วก็ใส่ข้างบน ใส่ล้อเลยนะ นี่ใส่ริบบิ้นต่อ พับเลย แล้วก็ติดไว้ตรงนี้ โอ้มาแล้ว มาแล้วนะคะคุณแม่ของเพิ่งมาเลยล่ะ โอ้ดีจังเลยอะตั๋วแพงไปหน่อย สาวๆและตั๋วล่ะ เออตั๋วหน่อยค่ะ ว้าวตั๋วเหรอนี่ฉันลืมมาไว้ไว้ที่ไหนฟะเนี่ยเออคือว่าฉันมีอยู่แค่นี้ค่ะเออสวยแล้วทำไงดีนะ ทุกคนยังไงก็คอมเมนต์เป็นอิโมจิรูปเงินด้วยนะพวกเราจะได้ซื้อตั๋วได้อ๋อและมาแล้วล่ะจ้า ว้าวลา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 
ว้าวเต้นสวยจัง โอ้เก่งมาก
ได้เงินแล้วล่ะ พอไหมคะ
โอ้ดี
ช่วยออกตั๋วให้หน่อยนะคะ
อืมได้เลยค่ะ ฉันจะอัปเกรดให้คุณกันแล้วกันนะคะดูสิว้าวดีจังเลยอ่ะ
<laughs>
เฮ้ยหวัสดีครับ พวกคุณเนี่ยน่ารักจริงๆเลยนะเดี๋ยวผมช่วยเอ่อมีอะไรอีกไหมครับ
มีค่ะ
แหมเป็นเจนเทิลแมนจริงๆเออ
ไปนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิ
ขอโทษนะคะฉันนั่งตรงไหนอะ
เหนื่อยเป็นบ้าละอึก
สวัสดีค่ะฉันชื่อ Flight Attendant Tralalero Tralala เชิญเลยค่ะโอ้
เออต้องเอาไปไว้ที่ไหนล่ะเนี่ย
โอ้นี่ค่ะคุณแม่ ฉันว่าเธอต้องใช้อีกอันหนึ่งนะเอาแล้วใช่ละคะ คุณเหรอไม่เหลือแล้วอะ อะไรกันเนี่ย
ที่รัก ไม่เป็นไรนะอย่าร้องไห้ไปเลยนะจ๊ะ ลาเลลูช่วยจัดการหน่อยสิ
ได้เลย ชดา นี่ว่าตรงนี้เลย แล้วก็ตัดเลยนะ อ่ะให้คุณแม่ช่วยนะจ๊ะ แล้วก็ใส่ของเข้าไป ว้าวติดตรงนี้ได้เลย
เออขอไปได้เลยมา
ได้เลยจ้ะ
Thanks.
ได้แล้วคาปูชิน่า
Wow.
สวยจังเลยจ้ะ
ฝันดีนะ
โอ้น่ารักจริงๆเอ้ยเบื่อจังนี่พวกเธอหลับกันหมดเลยเหรอฮะ เสียงอะไรอ่ะ ไม่นะ ไม่ฉันจะคลอดแล้วอ่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรนะจ๊ะยังไงก็เดี๋ยวผมช่วยเอง
เดี๋ยวฉันจัดการให้นะคะคุณแม่เออคุณคือคุณหมอเหรอใช่แล้วเลยค่ะฉันน่ะเคยทำงานเป็นหมออยู่ครึ่งปีนะคะ
Hmm.
โอ้ดีจัง
ยังไงก็ขอทีละคนนะ เออลาลิลูช่วยหน่อยสิจ๊ะได้เลยจัดการให้สเปรย์เลย เออได้แล้ว นี่ไงใส่เลโก้ซะ แล้วก็เจ้านี้ โอ้ดีจังเลยนะเนี่ย <laughs> ไปกันเรา
Wow.
เออเชิญเลยค่ะคุณหมอคะฉันกลัวจังเลยเฮ้ยขอฉันก่อนได้ไหม อุ้ยทำอะไรล่ะคะคุณหมอ มาดูลูกของคุณกันเลยนะโอ้ลูกของคุณน่ะสบายดีค่ะอ๋อดีจัง
Hmm.
ฉันเองก็อยากจะดูบ้างได้เลยค่ะ คาปูชิน่าไม่เป็นไรหรอกนะ เออใครกันนะ <laughs> อยากจะรู้จังเลยอ่ะคุณหมอคะฉันพร้อมแล้วล่ะค่ะ
ที่รักจ๋าไม่เป็นไรนะ
เจ้ากระจีจังอ๋อไม่นะเกิดอะไรขึ้นนะคาปูชิน่า โธ่ฉันว่าใหญ่เนี่ยสวยสุดๆไปเลยนั่นน่ะสินะเฮ้ยทุกคนยังไงก็ช่วยแชร์วิดีโอนี้ด้วยล่ะโอเคนะฉันแชร์แล้วนะฉันเองก็ด้วย
Hmm.
ฉันเองก็ด้วย ได้แล้วดีจังเลยนะจ๊ะเอาฉันได้ลูกแฝดเลยเหรอ
Wow.
ดีจังเลยค่ะ เธอน่ะโชคดีจังเลย
ถ้าอย่างนั้นมาบอกเพศลูกกันเลยดีไหมฮะ
เดี๋ยวเราจะจัดงานปาร์ตี้อยู่นะคะ
Hmm.
ลาลิลูช่วยหน่อยได้เลยจ้ะ นี่จัดไปเลยนะ เราจะใส่กระดาษโฟมเลย แล้วก็ใส่วิปครีม ใส่หลอดเข้าไปเลยนะแล้วก็ติดสติกเกอร์โอเคเรียบร้อย เราจะใส่ทุกอย่างเข้าไปในนี้เลยสำหรับคุณแม่ยังไงล่ะ
ถ้าอย่างงั้นก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่งานปาร์ตี้
เธอก่อนเลยจ้ะเร็วเข้าเร็วตื่นเต้นจัง
เอ้ยมามาเริ่มกันเลย
เอาเธอได้ลูกสาวล่ะยินดีด้วยนะ
โอ้ตาเธอแล้วล่ะ
ตื่นเต้นจัง ฉันได้ลูกสาวเหมือนกัน แล้วฉันล่ะ มาทำพร้อมกันนะ
โอเคได้เลยจ้ะเอาละพร้อมนะ
ฮะก็เกิดอะไรขึ้นอีกแล้วเนี่ย
โอ้ให้ตายสิคาปูชิน่าซวยอีกแล้ว
โอ้ได้ลูกสาวแล้วก็ลูกชายดีจังเลยค่ะ
เออเก่งมากสาวๆเชียร์จ้ะเย้
อยากจะเห็นลูกของเราแล้วเนอะ
ใช่แล้ว
ฮะไปไหนอะ
เอ้ยฉันมีเซอร์ไพรส์เธอด้วยนะ
ดีจังเลย
เออในที่สุดฉันก็ได้พักสักที
อะไรจะเกิดขึ้นต่อนะ งั้นมาดูเลยตัดเลยนะจ๊ะทุกคน เราจะทำเจ้านี่ให้คาปูชิน่าเอสเปรสโซ่น่าและเลมอนนาดา นี่ม้วนเลย ได้แล้วละจ้าทุกคน
เอาพร้อมแล้วหรือยังอ่ะ
ได้แล้วค่ะ
ที่รักได้เวลาแล้วนะจ๊ะเอ้ยเราเข้า
ฮะอะไรนะ ตื่นได้แล้ว
ฮะเเกิดอะไรขึ้นเหรอ ได้เวลามาออกกำลังกายแล้วนะจ๊ะทุกคน
พร้อมแล้วล่ะค่ะมาเลย
เอายกขาขึ้น
แล้วก็หนึ่งสอง ฉันทำถูกหรือเปล่าคะเนี่ย
ถูกต้องแล้วล่ะจ้ะเอาละต่อไปเลยนะ
เอาเลยยกตัวขึ้น
เออเหนื่อยจังเลยอ่ะ
ชดา สนุกไหมเอสเปรสโซ่น่า อ้าวหลับไปซะแล้ว ฉันรู้แล้วละจ้ะว้าวเราเข้า
เอออะไรกันเนี่ย
นี่เธอจะไหวเหรอ ว้าวเกิดอะไรขึ้นไม่
โอ้ เครื่องบินจะตกแล้วอ่ะ เอ้ยอะไรกันล่ะเนี่ย หยุด พอได้แล้วล่ะนะ
อะไรกันแล้วเธอตื่นแล้วเหรอ
โอ้ยนึกว่าเครื่องจะตกซะอีกอ่ะ
คาปูชิน่าเธอทำอะไรอยู่เหรอ นั่งพักเหรอหรือว่าเบบีของเธอขยับอะนอนได้แล้วล่ะนะไม่เอาจะไม่อยากนอนอะ
เลมอนนาด้าเธอเป็นอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมช่วยนะครับ
ยาฮูดีจัง
นี่คุณคะเอาเท้าออกไปเลยนะ
เอสเปรสโซน่าเธอเป็นอะไรหรือเปล่า
ลาลิลูช่วยฉันหน่อยสิเร็วเข้า
โอ้น่าสงสารจังเลย เศร้าจังเลยอ่ะ ไอ้ตายสิ
เออไม่นะน้ำท่วมแล้วทำไงดีเนี่ย
ทุกคนไม่เป็นไรนะคะ
ฮะเกิดอะไรขึ้นเออลาลิลูช่วยหน่อยเร็ว
ช่วยด้วย เอาก้อนเมฆมา ขาดไม่ได้ก็คือดินเบาปั้นให้เป็นก้อนเลย ปิ๊งโอเคจ้ะ เราจะตัดให้เป็นวงกลม แล้วก็ทำสีเลยนะนี่ใส่ไอศครีมเข้าไป อืมเสร็จแล้ว
โอ้ได้แล้วเหรอขอบใจมากเลยนะ สาวๆผมเอาของมาให้แล้วเชิญทานให้อร่อยเลยนะครับ แล้วนี่ก็ของเธอ
ขอบคุณนะอืมอร่อยจัง
โอ้เรื่องนี้สนุกจัง
ได้ดูตอนใหม่ของลาลิลูหรือยังอ่ะมาสนุกมากเลยนะ อืมอร่อยจังเลย ฟังแล้วว่าจะต้องชอบแน่เลยอ่ะ ว้าวได้อะไรเยอะจัง ฮะไม่นะไม่
เกิดอะไรขึ้นเหรอโอ้เขาจะคลอดแล้วอ่ะเราจะต้องช่วยเขาอ๋อมาแล้วล่ะ โอ้โอ้ไม่โอ้จะสวยแล้วทำไงดีเนี่ย ช่วยด้วย
เอากระเป๋า backpack มา แล้วก็ใส่สติกเกอร์ ใส่ตรงนี้เลยนะ เย้ แพ็คล่มชูชีพเอาไว้ มาแล้วเลยจ้ะ
สวยแล้วทำไงดีเนี่ยที่รักใส่เจ้านี่เลย
เจ้านี่เหรอ
ไว้เจอกันชาติหน้านะ
ไม่
ให้ตายสิดราม่าจริงๆเลย
ทุกคนเราจะตกแล้วอ่ะ มันน่ากลัวมาก ข้ายังชั่ว
ลูกฉันมาแล้ว
นี่ของฉันเหรออ๋อดีจังเลยอ่ะ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ย โอ้ที่รัก
ข้ายังชั่ว
ที่รักไม่เป็นไรแล้วใช่ไหมอ่ะ
ฉันรักคุณนะคะ
ทุกคนปลอดภัยนะเป็นคุณแม่นี่ก็หัวหมุนเหมือนกันนะ
ขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ
ตั้งชื่ออะไรดี
ก็คงจะเป็นสปาเกตตี้ละมั้ง
แล้วลูกของคุณล่ะคะอ้าวคุณเป็นอะไรอ่ะ
ลูกของฉันยังไม่คลอดเลยทำไงดีอ่ะ
ต้องโทรหาหมอละ
เร็วเข้าทุกคนฉันเลยตื่นเต้นจริงๆเลยฮัลโหลคุณหมอล่ะคะช่วยฉันหน่อยค่ะ